สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูขั้นตอนการทำพาสปอร์ตกันนะคะ จะไปต่างประเทศไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีพาสปอร์ต แล้วก็พาสปอร์ตอายุน้อยกว่า 6 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำพาสปอร์ตนะคะ ที่ที่แนะนำอีกที่หนึ่งคือศูนย์การค้าธัญญาพาร์คนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากสุวรรณภูมิ สถานที่แห่งนี้เดินทางไปมาสะดวกนะคะ แล้วก็คิวไม่ยาว ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เราก็มาโดยใช้เอกสารที่ต้องใช้ก็คือบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ไปที่อาคาร E ชั้น 2 ก็ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปนะคะ เราก็จะเห็นสำนักงาน แล้วก็มีเป็นให้เราตามคิวนะคะ ก็ยื่นเอกสารบัตรประชาชน แล้วก็กรอกฟอร์มนะคะ ก็เข้าไปเข้าคิวนะคะ มันก็จะมีป้ายต่างๆให้เราเห็น แล้วก็กรอกฟอร์มนะ ขณะนั่งรอก็ชมบรรยากาศรอบๆไป ไม่นานค่ะ ถ้าไม่ได้มาวันจันทร์หรือวันหลังวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
หมายเลข 10513 เชิญช่อง
คิวเราก็จะได้ไวมากนะคะ เพราะ
16 ค่ะ
เจ้าหน้าที่พนักงานก็ทำงานบริการได้ดีทีเดียว แล้วก็มีการวัดส่วนสูง แล้วก็ติ๊กคิวว่าเราจะไปอยู่ที่ห้องไหนนะคะ ก็เข้าห้องคิว ก็จะมีเป็นห้องเป็นล็อกๆ แล้วก็ให้เราถ่ายรูปปั๊มลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็ตรวจข้อมูลส่วนบุคคลว่าถูกไหม หลังจากนั้นเราก็เป็นอันเสร็จพิธีก็มาชำระค่าธรรมเนียมนะคะ บริการพิเศษด่วนพิเศษ 3 วันทำการถึงค่อนข้างเร็วมากเลย 60 บาทเท่านั้นเองนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี